ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพายโพธิ์ทองนะคะ แม่ๆ คะ วันนี้นะคะก็ได้นำคะแนนนะคะ มาแลกแปลงอ้อยนะคะ วันนี้ก็ทำการตัดนะคะ <laughs> ตัดกลางแดดไปเลยนะคะ <laughs> ไม่งั้นน้องๆ จะไม่มีอาหารทานกันนะคะแม่ๆ เพราะว่าสามเชือกนะคะ สามเชือก อาหารการกินก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะ แล้วแม่ดีน่ากับโพธิ์ทองกินเก่งมากๆ เลยนะคะ ดีหน่อยนะคะ ที่แบบว่าแดดไม่จ้าเท่าไหร่นะคะ มีบดบ้าง แต่ว่าก็ฮ้อนอบอ้าวนะคะ คือฝนสิตกเนาะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ
หวานดีด้วยท่าน
แผนกตัดก็จะมีอยู่สามคนนะคะ แผนกแบกก็จะมีสองนะคะ
หนูหลาย ก็มาหยอดหนูว่ะ
ดีหน่อยนะคะ ถึงจะแบบร้อนแต่ว่าก็ยังมีลม ลมเย็นๆ พอให้คลายร้อนกันได้นะคะ
ฮะ เงี่ยงไฟไว้ได้ เงี่ยงไฟไว้ได้ครับ จะไม่มาหาเลย
งั้นวันนี้หนูก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะคะ แม่ๆ เดี๋ยวช่วยควาญล้อมแบกก่อนนะคะ เดี๋ยวแอบหาว่าอู้งานนะคะ งั้นวันนี้นะคะก็ขอฝากแม่ๆ นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ ให้กับครอบครัวของน้องพายโพธิ์ทองด้วยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆ คะแนนนะคะ ที่มอบให้ครอบครัวของน้องพายโพธิ์ทองนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆ นะคะ ที่คอยสนับสนุนนะคะ ขออนุญาตจบไว้แค่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ